สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่นะคะพิกุลมีครบล่างมาฝากเพื่อนๆสองสูตรนะคะ เข้ามาแล้วเก้างวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบ ชนแล้วก็มานะคะเพื่อนๆเรามาดูว่างวดนี้เป็นงวดที่สิบนั้นจะมาต่อไหมนะคะเพื่อนๆแล้วก็พิกุลก็จะมีสูตร แต้มล่างนะคะของงวดที่แล้วมาฝากอีกสองสูตรเช่นกันนะคะเพื่อนๆเอาละเรามาดูครบล่างกันก่อนนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆงวดที่หนึ่งนะคะ เอามาดูสูตรกันเลยนะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้นะคะใช้หลักหน่วยกับหลักหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะหนึ่งกับเก้า ใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่สองนะคะห้าใช้หลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะหนึ่งแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่ หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์นะคะเป็นหก หกกับห้าเป็นหนึ่งนะคะได้หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า สูตรที่สองนะคะใช้หลักหมื่นนะคะหนึ่ง หลักร้อยนะคะแปดแล้วก็บวกหกคงที่นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม ทั้งสองสูตรนะคะชนกัน หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้านะคะ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม ชนกันเยอะตัวหน่อยนะคะแต่ว่ามาสาม สองนะคะเพื่อนๆมาสามกับสองนะคะอันนี้เป็นงวดที่หนึ่ง มาดูงวดที่สองนะคะเพื่อนๆ ทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่สอง สามแล้วก็หก สอง สาม หก ออกสาม หกนะคะเพื่อนๆชนแล้วก็มานะคะเพื่อนๆมาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามนะคะทั้งสองสูตรชนกันที่สี่ ห้าแล้วก็แปดนะคะ สี่ ห้า แปด ออกแปด ห้านะคะ มาห้ากับแปดนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดที่สี่กันนะคะเพื่อนๆงวดที่สี่ทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่แปดศูนย์สี่หก แปดศูนย์สี่หก สี่หกแปดศูนย์นะคะเพื่อนๆออกศูนย์หกนะคะ มา ตามนัดนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดที่ห้ากันนะคะทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสอง ออกแปดเจ็ดนะคะเพื่อนๆมาเจ็ดกับแปดนะคะมาครบล่างทั้งสองตัว ทีนี้เรามาดูงวดที่หกกันนะคะเพื่อนๆ งวดที่หกนะคะทั้งสองสูตรชนกันที่สองสามสี่ศูนย์นะคะ สี่ศูนย์สองสามออกสองศูนย์นะคะเพื่อนๆออกสองกับศูนย์ มาครบเช่นเคยนะคะงวดที่เจ็ดนะคะทั้งสองสูตรชนกันที่หกศูนย์สามนะคะ หกศูนย์สามออก ศูนย์หกนะคะมาสองตัว เอาละทีนี้เรามาดูงวดที่แปดนะคะเพื่อนๆงวดที่แปดชนกันที่เก้าหนึ่งห้าเจ็ดนะคะเก้าหนึ่งห้าเจ็ด เก้าหนึ่งห้าเจ็ด ออกเก้าหนึ่งนะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เราจะมาคำนวณกันสองงวดนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะ สูตรนะคะสูตรก็สูตรเดิมนะคะที่พี่กุลบอกไปข้างต้นนะคะ หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ หกบวกศูนย์ บวกด้วยร้อยนะคะร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองนะคะหนึ่ง บวกด้วยหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะแปดแล้วก็บวกห้าคงที่นะคะ ได้หกได้เก้า หกกับเก้าเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์สูตรนี้นะคะสูตรนี้บวกหนึ่ง เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกสามนะคะเป็นห้า บวกหนึ่งเป็นหกแล้วก็บวกสองเป็นแปดนะคะ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นนะคะสี่ หลักร้อยนะคะสอง แล้วก็บวกหกคงที่นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ สี่กับสองเป็นหก หกบวกหกเป็นสองนะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆบวกสองบวกสองบวกสอง แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้สอง สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ เอาล่ะทั้งสองสูตรชนกันที่ชนกันที่ ชนกันที่ศูนย์ สอง หก แปด ชนกันที่ศูนย์ สอง หก แปดนะคะเพื่อนๆออก สอง หก มาครบเช่นเคยนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่า สูตรนี้จะเดินต่อไหมนะคะเพื่อนๆมันเข้ามาแล้วเก้างวดนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะเก้าบวกห้า บวกหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่สอง หนึ่ง บวกหลักหน่วยนะคะท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสี่แล้วก็บวกห้าคงที่นะคะ จะได้เท่ากับได้สี่ได้ห้า ได้สี่นะคะเพื่อนๆได้สี่ สี่ บวก หนึ่งนะคะเป็นห้า บวกหนึ่งเป็นหกบวกสามเป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นศูนย์แล้วก็บวกสองเป็นสองนะคะ ได้สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ สองนะคะอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ สูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นนะคะสี่หลักร้อยนะคะสาม แล้วก็บวกหกนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ เจ็ดกับหกเป็นสามนะคะเพื่อนๆสาม สูตรนี้นะคะบวกสองบวกสองบวกสองบวกหนึ่งนะคะสาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ ตัวชนของงวดนี้นะคะมีห้า หนึ่งตัวแล้ว มีเก้านะคะ มีศูนย์ ทั้งสามสูตรนะคะเพื่อนๆชนกันที่ห้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะอันนี้เป็นครบล่างนะคะเพื่อนๆ จะมาห้า เก้า ห้า ศูนย์หรือว่า ศูนย์ เก้าก็ อันนี้ต้องรอลุ้นวันที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆว่าจะเดินต่อไหม พิกุลให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆค่ะทีนี้เรามาต่อกันที่แต้มล่างนะคะเพื่อนๆ แต้มสองตัวล่างนะคะเป็นของงวดที่แล้วนะคะ เข้ามาแล้วเก้างวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สิบนะคะ อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะคะพิกุลให้ดูใน อี พี ของงวดที่แล้วแล้วนะคะเอาล่ะ เราจะมาดูกันนะคะ อันนี้เป็นของ งวดที่แล้วนะคะสูตรที่ใช้นะคะเพื่อนๆสูตรที่หนึ่งนะคะใช้หลักหมื่นบวกบวกสิบล่างกับหน่วยล่างแล้วบวกสองคงที่นะคะ ได้แปด เก้า หก แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สองนะคะใช้หลักสิบบนกับหน่วยบนอย่างละสองนะคะบวกหนึ่งคงที่ ก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า ชนกันที่แปด เก้า หนึ่ง สอง สามออกสอง หกแต้มแปดนะคะอันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะคะ ของงวดนี้นะคะงวดที่สิบนะคะเอาละเรามาดูกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะก็ใช้หลักหมื่นนะคะสิบล่างหน่วยล่างนะคะแล้วบวกสองคงที่ หกกับแปดเป็นสี่นะคะสี่บวกสองก็จะเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้าแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะก็จะได้หก เจ็ด เก้า ได้สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สองนะคะใช้หลักสิบบนสองครั้งนะคะสองบวกสองเป็นสี่ หน่วยบนนะคะสี่บวกสี่เป็นแปดนะคะบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง บวกตามนี้นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ ตัวชน ชนกันที่สี่นะคะสี่ ชนกันที่หก ชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง แต้มนะคะชนกันที่สี่ หก ศูนย์ หนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้พิกุลว่าไปตามสูตรนะคะมันเข้ามาเก้างวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สิบเราก็คาดว่ามันจะเดินต่อนะคะเพื่อนๆ พิกุลว่าไปตามสูตรนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบผ่านนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ